สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปเล่น map Plants vs Brainrots ไป ซื้อต้นไม้แรกของคุณ สวัสดีครับ200จากนั้นเราก็เอามาตั้งนะ ต้องตั้งในช่องปะ ถ้าผมเอาแบบขอบๆอย่างเงี้ย <laughs> ขอบๆก็ได้นี่หว่ามาแล้วครับ brainrot เป็นตัว noob นี้ยิง โอเค เมื่อเราฆ่าเสร็จแล้วให้เอาไปวาง ปึ๊บอย่างนี้อ๋อ เราก็ได้ตังค์นะ กำจัดสมองสีแดงคืออะไร <laughs> อ๋อแค่เอาออกโอเคแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากเราก็เอาช้างไปนะวางไว้ ปลดล็อกใช้100โอเคปลดล็อกปุ๊บ นูบี้ตัวใหญ่โอ้ไม่น่าจะรอดเรามีเครื่องตัดหญ้าอยู่ ปึ๊บอ้าวหายเลยเหรอ ตายปะ ยิง ได้พอดีแต่ว่าไม่มีที่วางแฮะ เอานูบออก แล้วเอาไปขาย brainrot ของฉัน ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเมล็ดมาเพิ่มเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อมันต้องรอเติบโตด้วย เฮ้ยมาละคาปูชิน่าทำไมมันอ่านว่าเอสเปรสโซ่ซินเดล่าอันนี้คืออะไรเกียร์โอ้โห เราไม่น่าจะยังไม่ต้องซื้อเพราะว่าราคาแพงอยู่ สวัสดีครับเหงาเหงา เฮ้ยเดี๋ยวเอาไม้ไปตีได้ด้วยเหรอเพื่อน สวัสดีครับ ให้ได้ปะอู้ให้ได้นี่ไง ของขวัญเอาไหม ของขวัญเอา เดี๋ยวนี้หลายเกมนี่แบบมีการเทรดแล้วอะ ให้ของกันได้ คาปูชิโน่ไม่ตายปะ นี่มี 1,500 ละ ได้เวลาลองตัวนี้ เมล็ดสับปะรด ระดับมหากาพย์ ใส่เลยครับ แมงมุมเอ้านี่เหรออ๋อช่วยตีได้เหรอ โอ้ตีแบบรัวด้วย แต่ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะฮะ ตีช่วยกันช่วยกันนี่มันต้องงี้ดิ คนเล่นก็จะได้ไม่เบื่อปึ๊บโอ้32ไหนผมขอใส่ก่อนได้ปะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อุ้ยลดเยอะอยู่นะ เฮ้ยโอเคปลดล็อกเพิ่มใช่ โอ้รับประกัน mythic ด้วยว่ะ500ตัว การเกิดใหม่ข้อกำหนด1 ล้านปลดล็อกอ๋อบวกเงินอะไรงี้ แล้วก็มีเครื่องผสมคืออะไรเนี่ยเกาะที่ใหญ่ขึ้น ความคืบหน้า 0/3 นี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยระดับตำนาน35โอเค ตำนานมา ช่วยกันช่วยกัน ย่า45โอ้ ลาก่อนเจ้าหมูเอาตัวนี้มาเพิ่มแล้วกัน1ตัว วางไว้ข้างหน้าเลยได้ปะ ปึ๊บ โอเคปลดล็อกเพิ่มอีก ปึ๊บ อ๋อเอาไปคาปูชิโนโอ้เลือดเยอะมากฉันช่วยตีอยู่โอ้ไม่น่ารอด เครื่องตัดหญ้า อ๋อเคลียร์แถวที่1นี่ดูตัวข้างหน้าเรายิงปะ <laughs> ไม่น่าจะยิง อ๋อต้องรอเข้ามาก่อนแล้วถึงจะยิงถ้าวางอย่างนี้อาจจะไม่คุ้มนะ เพราะมันยิงได้แค่แบบ เรียกว่าไงขากลับไง พวกนี้ยิงขาไปแล้วก็ยิงขากลับ เพราะมันหันหลังมายิงด้วยอ๋อนี่ไงเครื่องผสมรวมพืชและเซลล์สมอง หมายถึงว่าเราต้องเอาต้นไม้กับ brainrot มาอย่างเงี้ยนะคุณต้องการเกิดใหม่หนึ่งครั้งเพื่อใช้ไม่ใช้ว่ะ โอ้187ตำนาน ตัวอะไรวะเนี่ย ที่ตัวตุ่นปะ อุ้ยฝั่งโอ้โหเพื่อนออกมาเยอะ เพื่อนเขามีหลายแถวไงโอเคเรามาลองไอ้ต้นไม้นี้ดีกว่า 5,000 นี่เมล็ดฟักทอง อ้าวไม่ได้ได้5ตัว เราก็เอาไอ้ตัวนี้ออก3นาทีอุ้ยระดับตำนานมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้มันได้เยอะนี่วะ ลุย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 เฮ้ยจะไม่ค่อยตึง นี่อ้าวทำไมได้37อ๋อมันตัวนี้เราติดอะไรเนี่ยนีออนด้วยมันเลยได้เยอะ เรามาลองเมล็ดดอกทานตะวันก็ต้องเอาออกอีกแล้วพวกนี้ เฮ้ย เพื่อน นายน่ะ สายฟ้าเนี่ยใช่เลย ใช่เลยเพื่อนอย่า เจ้าช่างจิตใจงามยิ่งนัก250โอ้ขอบใจนะเพื่อนเกมเดี๋ยวนี้มันเทรดได้มันให้ของได้ก็อย่างนี้แหละช่วยเหลือกันเอานายเอาคืนไปโอ้โหส่วนเขามีอะไรบ้างเนี่ย นายของตอบแทนนาย ของตอบแทนเอาไป โอเคเราก็เพิ่มช่องเลย แล้วก็วางนี่ อ๋อแต่เราเช็คได้นี่ว่าเขาอันนี้โอ้โหเขาไม่ใช้เองเหรอ อ๋อไม่ได้ใช้งานอยู่คืออะไรเดี๋ยวเอาให้อีกแล้วเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นแล้วนายไม่ใช้เหรอทำไมเขา75อ๋อไม่ใช่ดูผิด อ้าวเมื่อกี้ทำไมมันเป็นเลขข้างล่าง งงช่างเถอะ โอ้ดอกทานตะวันพ่นไฟส่วนฟักทองก็ วางเยอะเราไม่ค่อยจะเห็นว่าตียังไง เฮ้ยเพื่อนอะไรหมีตัวนี้เราเคยให้นายเอามาทำไมเนี่ยอุ้ย200โอ้โอเค นี่รู้ป่ะถ้าเราอยากเป็นผู้เล่นใหม่ที่แท้จริงต้องทำยังไง ขอตัวหน่อยครับพี่ชาย แต่รู้สึกว่าไม่เจอคนไทยเลยนะพิมพ์ไทยไปไม่มีใครคุยด้วย เฮ้ยไม่เอาตัวนี้ครับพี่ชาย ไม่เป็นไรไปละ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เห็นเดินมาแต่ไกลโอเค ตังเขาให้มิทิก ทำไมเขาออก อะไร ฆาตกรคาปูชิโน่ อะไรวะ อ๋อเป็นอ้าวคนนี้เอามาให้ โอ้ ตอนแรกงงนึกว่าตัวอะไรมา แป๊บนึงนะครับทำตัวเบิ่มเลยเนี่ย แต่ว่ามันได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อเพื่อนเอามาอีกแล้วแป๊บนึง โอ้พวกคุณนี่ใจดีเกินไปแล้ว โอเคเราควรเปิดช่องเพิ่มปะ มันจะได้แบบว่ามาเร็วๆแล้วมันจะการันตี mythic ตัวนี้มาว่ะเมล็ดต้นมังกร เอามาดิเมล็ดต้นมังกร เฮ้ยเพื่อนเอาหมีมาอีกแล้ว แต่ฉันไม่มีที่จะไว้แล้ว อุ้ยนี่ไงอูฐ mythic มาว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วผมโอ้โหถ้ามาช่องนี้คือ เรียบร้อย มีวิธีทำให้มันโตเร็วไหมนี่ไงโตเร็วขึ้น25เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บอ้าว 25% มัน คือยังไงวะเนี่ย ไม่นะ เฮ้ย อีเวนต์เหรอ สวัสดีครับแอดมินใช่ไหม เฮ้ย อีเวนต์มาครับแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะ นี่โอ้โหมาพ่นน้ำเหรอ อ๋อนี่ไงโอกาสที่ต้นพืชสมองแช่แข็งจะเกิดขึ้นก็คือมีโอกาสที่จะเจอไอ้พวกเนี้ยมันติด หิมะโอ้ตัวเบลิ่มมาแล้ว โอ้ไม่ไหวว่ะ ดูทรงละ ถึงช่วยตีไปก็นะ อ๋อมีขายอัตโนมัติ ก็เอาพวกนี้ออกไปเลยดีไหมสีเก็บไว้สีเทาคือขายอ๋อแล้วก็ทำให้เป็นสีเทาโอเคผมคิดว่าเก็บเงินจุดตีเลยปะล่ะ มันแค่ล้านเดียวอ่ะ อ๋อนี่ไงเห็นละ197โอ้โหตัวตั้งใหญ่ได้197ตีตีตีเฮ้ยตีนี้ก็ได้เหรอ เอาหายเอาอ๋อเราช่วยกันได้ นี่ไง <laughs> ตีให้ของคนอื่นเอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยมีคนมามีคนมา ตัวเพื่อนตัว <laughs> เดินมาชมไม่เฉยเหรอโอเคตอนนี้เรามี 1M ละเกิดมาเลยลองดู อ๋อ มันมีไอ้นี่นี่หว่าความคืบหน้าอ้าวคือเราต้องไปหาไอ้2ตัวนี้เหรอเดี๋ยว อ๋อข้อกำหนดคือ1ล้านเรามีแล้วมันมี3อันไง แล้วตัว2ตัวนี้โอ้จะหาจากไหนวะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปิดช่องแล้วล่ะครับตอนนี้บานาน่ากันคือมันซื้อมาแล้วนี่มันใช้แล้วหายเหรอ มีระเบิดน้ำแข็งนะขว้างเพื่อทำให้เบนหลอดตะลึง แล้วง่ายคือสตันเฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าไปอันนี้ลองโยนขำๆนะ ปึ๊บนี่ ไหนลองปืนกล้วยสิอ๋อมีกระสุน ยิงไม่โดนนะครับ ต้องรอให้มันเข้ามาก่อนปะ แต่ว่าไม้ ยังตีได้เลยเนี่ย ปืนกล้วย <laughs> มองไม่ค่อยเห็น damage 100นะครับ100ต่อนัด อุ้ย mythic เอ้ยต้องเอาปืนตุ้ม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  ยิงยิงยิงโอเค อีเวนต์หมดแล้วครับ กลับสู่ปกติ นี่125อ๋อแต่ตัวของเพื่อนมันดีกว่าเป็นสีทอง เฮ้ยตัวนี้อ้าวไม่ใช่นี่หว่า มันต้องเป็นไอ้เป็ดดิ297โอเคตอนนี้ใกล้ได้การันตี mythic ดูซิว่ามันจะเป็นตัวที่เราต้องการหรือเปล่า เฮ้ยอะไรเพื่อนขอบใจมากแต่ทีหลังไม่ต้อง <laughs> นี่ฉันก็มี เอามาอยากให้เอามา เฮ้ยเอาไม่ใช่โอ้โหเป็นไอ้คอคอดิโล เพื่อนช่วยกันเพื่อนดีทำดีเพื่อน โอเคต่อไปรู้สึกว่าต้องปลดไอ้พวกตรงนี้ มันจะได้ออกมาเยอะๆอ้าว มาตอนไหนวะ อ้าวเดี๋ยวงง ทำไมมันยังขึ้นแค่1/3คือ1 ล้านไงหรือว่าต้องวางด้วยเหรอ ต้องวางด้วยนะครับ แต่ว่า มันได้ตังค์น้อยอ่ะ ตัวนี้ก็ทาราล่า มาในคลิปนี้เราต้องได้จุติ โอ้ mythic มาอีกแล้วตัวนี้แต่ว่า mythic ก็ออกค่อนข้างบ่อยอยู่นะ โอ้โหเป็ดมาอีกแล้ว แต่เราก็มีแล้วนะ มีใครอยากจุติไหมครับบริจาคเป็ด มีใครหิวเป็ดปะ โอ้คนนี้มีแล้วเป็ดโอ้มีเป็ดทองด้วยเราให้คนนี้ดีปะ เฮ้ยเราก็ให้ตัวนี้ไงตัวที่มันน้อย เอาไปเพื่อน ไม่เป็นไรมันแค่เอาไว้จุติ ไม่ต้องเอาไปปั๊มตังก็ได้ เอาไว้จุติเพื่อน ปึ๊บโอเค เฮ้ยผู้เล่นใหม่ มีทางเดียวเนี่ยผู้เล่นใหม่ชัวร์ เอานี่ไปปึ๊บคอโคดีโล ปึ๊บ นี่เก็บไว้จุติ ถ้านายได้ทาราเลทาราล่าก็เอามาให้ฉันด้วย เฮ้ยอะไรวะ ไข่โชคดี โอ้โหเลือดเป็นแสน ไม่ตายหรอก ปล่อยไป <laughs> ปล่อยไปก่อน เราต้องเอาตัวที่มันโหดๆนะ แต่มันก็ไม่มาขายเลยตอนนี้ที่เราโหดสุดคือไอ้ต้นมังกร ทาราเลนี่รู้สึกว่าจะออกยากมาก ตอนนี้ไอ้นกไอ้เป็ดเนี่ยบ่อย เฮ้ยนาย ได้โปรด ได้โปรด เอาไปให้ใครวะ เฮ้ยดันมีทาราล่า นายตึงแล้วอ่ะนายบริจาคหน่อยดิโอ้ย 14,000 ต่อวิ ร่ำรวยแล้วเนี่ยเฮ้ยหยิบได้เหรอ ใช้กี่ Robux บอกมาสิ อ้าวไม่ได้ มันไม่ใช่ steal
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ แบบว่า AFK จนได้มาแล้วให้มา2ตัวด้วย โอ้โหให้เงินเยอะนะ แต่ว่าเราก็ต้อง จุติแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจุติแล้วมันอะไรหายบ้าง ไม่เป็นไร การเกิดใหม่ อ๋อนี่เหรอคุณจะสูญเสียทุกอย่างและเหลือแค่ต้นไม้เฮ้ยเอาดิ อย่างน้อยต้นไม้ก็ยังอยู่ ปึ๊บเราก็ขยายไปก่อนครับต่อไปใช้อะไรเนี่ยรถตาลาเลโทกับตัวนี้นะครับกับเงิน50ล้านโอ้โห แล้วเราก็สามารถใช้นี้ได้แล้วเขาบอกให้วางต้นไม้ ปึ๊บ แล้วอ๋อต้องเอาตัวนี้เหรอโอเคตัวนี้วางลงไป แล้วก็ ร่วม2นาทีไป โอเคดูจากเงาแล้วเนี่ยมันเคย2ตัวนี้ใช่ป่ะเนี่ย แล้วมันเป็นความลับเป็น secret อะตัว secret ปะเนี่ยเราจะหายังไง ยังไม่เคยได้เลยอะอ้าวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว กำลังบ่นอ๋อพอเราจุติมันอาจจะมีโอกาสได้ตัว secret ไงกำลังบ่นอยู่ว่าหายังไงเฮ้ยเราแบบโอ้โหโคตรถึกโอ้โหถึงมันจะมาแต่ว่าตีไม่ได้ว่ะ ตอนนี้อาจจะต้องเริ่มใช้พวกเกียร์มาช่วยแล้วฮะโอ้โหผมก็แบบว่า AFK ไม่ได้สิเนี่ย หรือไม่ก็ต้องหาตัวตึงๆอะนะแต่ว่า ไม่เคยเห็นมันอยู่ในสต็อกเลยอุ้ยรวมเสร็จแล้ว ฮึบอ่ะอ้าว ก็คือให้มันรวมกันจริงๆเป็นฟักทองกับนี้ เอายังไม่เสร็จครับ
หายตัว
นี่ได้แล้วอุ้ย390โอเคครับทุกคนก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับแมป Plants vs Brainrots ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บายครับ